สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ลุงอ้วนจะเล่าเรื่องที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง เพราะว่ามีท่านผู้ฟังบางท่านไถ่ถามถึงสุดยอดแห่งพระหล่อโบราณอันดับหนึ่ง ของแผ่นดินสยาม ซึ่งก็คือรูปหล่อของหลวงพ่อเงินพุทธโชติแห่งวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร และท่านผู้ฟังก็ได้ชี้ชัดลงไปอีกว่าอยากจะฟังเรื่องราวของพิมพ์ที่ถือว่าเป็นที่สุดแห่งความนิยม นั่นคือพิมพ์นิยมและพิมพ์ขี้ตา ท่านผู้ฟังครับเพียงแค่ได้เอ่ยพระนามของหลวงพ่อเงิน จิตใจก็พลันมาเกิดความรู้สึกร่มเย็นและเป็นมงคลแล้ว เงิน นั่นก็คือโภคทรัพย์ และพุทธโชติก็คือความสว่างไสวแห่งองค์พระ ท่านคือพระอริยสงฆ์ผู้มีวาจาสิทธิ์ มีเมตตาบารมีสูงส่ง และวัตถุมงคลที่ท่านได้สร้างไว้เมื่อ100 กว่าปีก่อนนั้น บัดนี้ได้กลายเป็นตำนานที่มีมูลค่าสูงส่ง และเป็นที่แสวงหาของคนทั้งแผ่นดิน ตำนานการสร้างพลังจิตหล่อหลอมโลหะก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในแต่ละพิมพ์ ผมคงต้องขอกล่าวถึงกรรมวิธีการสร้างเสียก่อนนะครับ พระของหลวงพ่อเงินนั้น ท่านเป็นพระหล่อโบราณครับ ไม่ใช่พระที่ปั๊มออกมาจากเครื่องจักร การหล่อในสมัยนั้นต้องใช้ความเพียรพยายามและต้องใช้พลังจิตขององค์ผู้สร้างกำกับในทุกขั้นตอน เป็นที่กล่าวกันว่าหลวงพ่อเงินท่านจะทำพิธีเททองหล่อด้วยองค์ท่านเอง ท่ามกลางพิธีกรรมอันเข้มขลัง บรรจุพระคาถาอาคม และที่สำคัญที่สุดก็คือการอธิษฐานจิต บรรจุหัวใจและบารมีของท่าน ลงไปในองค์พระทุกองค์ ด้วยเหตุนี้พระของท่านจึงมีชีวิต และเปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพอันเข้มขลัง ทีนี้เรามาดูกันที่สองพิมพ์หลักนะที่ท่านผู้ฟังได้ถามกันมานะครับ คือหนึ่งพิมพ์นิยมหรือว่าพิมพ์ใหญ่ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ทองหรือพิมพ์ที่เป็นดั่งองค์ครูครับ เป็นพิมพ์ที่ได้รับการยอมรับในวงการ ว่ามีความงดงามทางพุทธศิลป์และลงตัวมากที่สุด ลักษณะเด่นขององค์พระนี่จะประทับนั่งปางสมาธิ มีใบหน้าที่อิ่มเอิบ ริมฝีปากนั้นว่ากันว่าเหมือนยิ้มนิดๆเปี่ยมไปด้วยความเมตตา รายละเอียดต่างๆจะมีความคมชัดทั้งจีวรที่พาดผ่าน และสัดส่วนขององค์พระที่ดูสมบูรณ์แบบ ความหมายพิมพ์นิยมนั้นเปรียบเสมือนความสมบูรณ์แบบ เป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์และความเจริญก้าวหน้า ขั้นสูงสุดครับ พุทธคุณเป็นที่เลื่องลืออย่างยิ่งในด้านมหาโภคทรัพย์ สมดังชื่อหลวงพ่อเงิน ผู้ที่บูชาหากว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม ประกอบสัมมาอาชีวะ บารมีของท่านก็จะช่วยหนุนช่วยดึง ให้เงินทองนั้นไหลมาเทมาค้าขายก็ร่ำรวย อันดับที่สองพิมพ์ขี้ตา นี่แหละครับท่านผู้ฟัง พิมพ์ที่เป็นตำนานที่สุด เพียงแค่ได้ยินชื่อก็ชวนได้สงสัยแล้วว่า ขี้ตาเนี่ยมันจะเป็นมงคลได้อย่างไร ลักษณะเด่นพิมพ์นี้โดยรวมก็จะคล้ายกับพิมพ์นิยมนั่นแหละครับ แต่จุดที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นที่มาของชื่อก็คือบริเวณพระเนตร หรือดวงตาขององค์พระนั่นนะครับ ที่มาของชื่อในกระบวนการเททองหล่อแบบโบราณนั้น เมื่อโลหะร้อนๆไหลเข้าไปในแม่พิมพ์ บางครั้งมันอาจจะมีฟองอากาศ หรือเศษโลหะเล็กๆไปตกค้างอยู่ในเบ้าพระเนตร เมื่อแกะพิมพ์ออกมาจึงปรากฏเป็นตุ่มเนื้อเกินเล็กๆที่อยู่บริเวณหัวตาหรือในดวงตาซึ่งคนโบราณท่านมองแล้วก็จินตนาการไปว่าเหมือนกับขี้ตาที่ติดอยู่ในดวงตาในยามเช้า บ้างก็ว่าเป็นเพราะแม่พิมพ์ที่ใช้อาจจะชำรุดไปบ้าง หรือว่าเป็นฝีมือของช่างชาวบ้าน ที่ไม่ได้มีความประณีตเท่ากับช่างหลวง ความหมาย แต่ท่านผู้ฟังครับ ในโลกของพระเครื่องนั้น ตำหนิที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติและเจตนาอันบริสุทธิ์ กลับกลายเป็นเสน่ห์และเป็นเอกลักษณ์ที่ยืนยันความแท้ ความขี้ตานี่แหละครับคือความขลัง พุทธคุณ แม้รูปลักษณ์จะดูดุกว่าพิมพ์นิยม แต่พุทธคุณนั้นหาได้ด้อยกว่าไม่ เผลอๆที่จะโดดเด่นไปในทางคงกระพันชาตรีและมหาอุดเสียด้วยซ้ำไป มีเรื่องเล่าขานกันในหมู่คนเฒ่าคนแก่เมืองพิจิตรว่า ในสมัยก่อนนะครับ นักเลงเมืองพิจิตรนั้นดุนัก แต่ใครที่มีหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาติดตัวไว้ เรื่องปืนผาหน้าไม้นั้นไม่ต้องไปพูดถึง เสียงปืนที่ดังขึ้นมักจะเป็นเพียงเสียงแชะ คือยิงไม่ออก หรือบางครั้งยิงออกก็ไม่เคยได้ระคายผิว นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ตำนานของสองพิมพ์อันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์นิยมที่เปี่ยมด้วยเมตตาโภคทรัพย์ หรือพิมพ์ขี้ตาที่เข้มขลังด้วยอำนาจคงกระพัน ทั้งสองพิมพ์ล้วนกำเนิดจากแหล่งเดียวกัน คือบารมีธรรมอันสูงส่งของหลวงพ่อเงินเป็นเครื่องยืนยันว่าของจริงของดีนั้น ไม่จำเป็นต้องสวยงามไร้ที่ติตลอดไป บางครั้ง ในความไม่สมบูรณ์แบบก็แฝงไว้ด้วยพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ที่รอคอยผู้ที่มีศรัทธาที่แท้จริงมาค้นพบ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมลุงอ้วนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ